เพื่อนๆช่วย support พวกเราได้ง่ายๆ โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณครับเฮ้ยห้ามใจไว้เฮ้ยไม่กดหรอกเฮ้ยเอาอย่ากดอย่ากดเฮ้ยห้ามใจไว้
ประเทศญี่ปุ่น
นี่ไข่ต้ม เดี๋ยวแช่ออนเซ็นเสร็จเราไปเล่นสกีหิมะกันไหม แล้วค่อยไปงาน halloween ต่อนะ
เอาสิแข ฉันยังไม่เคยเล่นสกีหิมะเลยอ่ะ น่าสนุกดีนะ <laughs> ว้าย สนุกจังเลยอะแข เสียวล้มมากๆเลย ว้าย เย็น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 ฮ่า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 
มันมากเลยนะแกฉันก็เสียวล้มเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ว้าว นี่แข เธอแต่งตัวแบบนี้แล้วน่ารักมากเลยนะเนี่ย ดูหวานขึ้นมาเลยอะ
นี่ฉันก็ต้องแต่งสวยหน่อยสิยะ เผื่อจะได้ผู้กลับไปกินที่ห้องสักสองสามคนนะ
แหมแกนี่
แย่ แฮ่
<laughs> ว้าย
ว้ายผีหลอก
ผีหลอก นี่
อื
น่ากลัว
ม
แฮ่ <laughs> หยอกเล่นครับ นี่พวกเราเองนะครับ คุณแข
อ้าวนึกว่าผีที่แท้คุณโมจิซังสุดที่รักของฉันนี่เอง
ว้าว วันนี้คุณแขแต่งตัวน่ารักมากเลยนะครับ
แหมที่รักชมแบบนี้แขเขินนะคะเนี่ย นี่ไงไข่ต้ม นี่คุณโมจิซังแฟนใหม่ฉันเองนะ
เออ สวัสดีค่ะคุณโมจิซัง ไข่ต้มนะคะ แหมเยแข เธอนี่ร้ายอ่ะ มาอยู่ญี่ปุ่นแค่เดือนเดียวได้แฟนใหม่เลยนะ จึ้งมากแม่
คือเพื่อนผมมันชอบสาวดุ้นนะครับ
เฮ้ย สาวดุงสาวดุนอะไรของเกวะ พูดจาอะไรให้เกียรติคุณแขบ้างแซ่ไม่ว่าจะเพศไหน จะคนหรือสัตว์หรือของกินก็มีหัวใจทั้งนั้นเว้ย
เฮ้ยล้อเล่นนะเพื่อน อุ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะแขไม่โกรธแต่คุณโมจิซังน่ารักจังเข้าใจความรู้สึกแขด้วยมาหอมทีซี
เฮ้อในที่สุดยายแขก็มีแฟนใหม่สักที ดีแล้วจะได้หาย hurt
แล้วคุณหนูแม่มดน้อยไข่ต้มมีแฟนหรือยังล่ะครับ
เอ๊ะ
มาเป็นแฟนผมไหมฮะ
ว้าย ใครเนี่ย
มีไรเหรอไข่ต้มลองลั่นเลย
หมอนั่นน่าคุ้นๆนะหรือว่านี่มันคุณพลับซัง หัวหน้ายากุซ่าแห่งแก๊งอิตาดาคิมัสที่มีลูกน้องในสังกัดกว่า 5,000 คน
โอ้ พวกนายรู้จักฉันด้วยอย่างนั้นเหรอ <laughs> ว่าอย่างไงเล่าคุณไข่ต้ม ถ้าคุณโสดมาเป็นแฟนผมไหมอะฮะ ผมมีเงินมากพอที่จะเลี้ยงคุณได้ไปตลอดชีวิตเลยนะ <laughs>
เฮ้ย ถ้าคุณไข่ต้มปฏิเสธจะเป็นเรื่องไหมเนี่ย
ว่าไง เป็นแฟนผมไหม คุณไข่ต้ม
แฟนเหรอ เออ เออ คือว่าฉัน
<laughs> มีแฟนหรือยังจ๊ะ <laughs>
อะเออเออ คือว่าฉัน
มาเป็นแฟนพี่เอาไห
เอาไงดีเนี่ย ยากุซ่าตัวจริงน่ากลัวชะมัดเลย ต้องขอโทษด้วยนะคะ
เฮ้ย
ฉันมีแฟนแล้วและรักแฟนมากด้วย คุณพับซังกรุณาอย่ามายุ่งกับฉันอีกนะคะ
น้อย นี่เธอเฮ้ย เธอกล้าหาญดีนี่
เอ๊ะ
มันต้องแบบนี้เซ่ฉันละอิจฉาผู้ชายคนนั้นจังที่มีแฟนแบบเธอ ขอให้รักกันนานๆนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณพับซังที่เข้าใจหัวอกลูกผู้หญิงอย่างฉัน
เฮ้ เจ้าพวกโมจิ ดูแลสาวๆให้ดีล่ะ ถ้ามีเรื่องอะไรก็ไปหาฉันได้ที่สำนักงานนะ ฉันไปละ
ครับ โชคดีครับ คุณพลับซัง คุณพลับซังเท่ชะมัด ไม่รังแกคนอ่อนแอกว่าด้วย นับถือ
ไม่มีอะไรแล้วเรามาเดินเล่นงาน halloween กันต่อเถอะ
ครับ คุณแข
สุดหล่อของฉัน
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้เห็นเย่แขมีความสุขแบบนี้มาเป็นปีแล้วอะเฮ้ยป่านนี้คุณไข่ของเราเป็นไงบ้างเนี่ย ไม่เห็นติดต่อมาเลยอะสงสัยจะงอนอีกแล้ว